บะหมี่กึ่งรสต้มยำกุ้งเจ้าไหนอร่อยสุด 1. มาม่าเข้มข้นแซ่บเส้นกำลังดี เป็นรสชาติที่คุ้นเคยที่สุด มีก้อนขายให้เคี้ยวด้วย มีมาม่าก็ต้องมียำยำนี่ เส้นนุ่มแต่เกาะเป็นก้อน รสชาติต้มยำแอบแซ่บกลางๆ มีความหวานเบาๆ มีกุ้งตัวจิ๋วๆให้กินด้วย ชินรามยอนเจ๊ไฝตัวนี้เป็นแบบแห้งแล้วก็เป็นตัวที่แพงสุดด้วย รอ 3 นาที ใครชอบกินบะหมี่กึ่งมากๆ ระวังท้องผูกนะ ใครมีปัญหาท้องผูกถ่ายยากอยู่ นี่พี่มีตัวช่วย MOMCB ฉลากสีส้ม ตัวช่วยสำหรับคนถ่ายยากเพิ่มปริมาณน้ำในลำไส้ให้ขับถ่ายง่ายขึ้น ไม่ทำให้ลำไส้ขี้เกียจแน่นอน เส้นสุกแล้วชิมกันต่อ เป็นต้มยำที่มีกลิ่นพริกไทยดำแต่เป็นความแซ่บที่ไม่ใช่ต้มยำคนไทยอะแต่ว่าเส้นก็คือนุ่ม มีปลาแผ่นแล้วก็สาหร่ายมาด้วยถ้วยนี้ 59 บาท ถ้าเอาความเป็นรสต้มยำคนไทยให้ 5.5 FF แบรนด์ที่คุ้นตาแต่ไม่แมสสักทีเอาจริงๆตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกิน FF แบบถ้วยเลย สีเหมือนแกงจืดที่มีคนทำพริกป่นหกใส่ เส้นดีนะ ไม่แข็งไม่นุ่มเกินกำลังโอเค เผ็ดไม่มาก แต่หอมกลิ่นมะนาวแบบชัดที่สุด เหมือนกินรสหมูมะนาวมากกว่ารสต้มยำ มีแต่กลิ่นความหอมของมะนาว แต่ไม่ได้มีกลิ่นต้มยำเลยควิกแสบเข้าเส้น ใครรู้จักโฆษณานี้ก็คือรู้อายุนะ เส้นอันนี้จะมีความกรึบๆกว่าแบรนด์อื่นทั้งหมดที่กินมา กลิ่นของต้มยำก็คือกระแทกจมูก แต่ว่ารสชาติไม่ได้แซ่บจี๊ดจ๊าดขนาดนั้น เจ้านี้ก็มีกุ้งตัวน้อยมาให้ด้วย แต่กลิ่นเป็นเอกลักษณ์จริงๆ กินของรสจัดมากๆ แสบท้องทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้ MOMCB ฉลากส้มยังสามารถช่วยลดกรดไหลย้อนได้ อย่าลืมเขย่าก่อนดื่มด้วยนะ มัดรวม 3 ถ้วยสุดท้ายพร้อมกันเลย Cooking Town เส้นนุ่มนะ กลิ่นต้มยำก็ถึง มามืด อันนี้คือไม่เคยแลเลย แต่ว่าเอ้ยใช้ได้นะเนี่ย 8.8 นิชชิน เส้นนุ่มเลย เครื่องมีเยอะที่สุดเลยในบรรดาทั้งหมดมา แต่ความต้มยำแอบจางไปหน่อย เป็นรสต้มยำสไตล์คนญี่ปุ่นชอบ และสุดท้ายไวๆ เก่าแก่อยู่มานาน เส้นนุ่มแต่ไม่ได้เหนียว มันเหมือนได้กลิ่นตะไคร้ขิงข่า แต่ความแซ่บและความเปรี้ยวของต้มยำมันไม่ค่อยมี ในบรรดาที่กินมาทั้งหมดไวๆจืดสุด และผู้ชนะก็คือมาม่า ส่วนตัวพิมพ์ชอบมาม่าที่สุดและอย่าลืมตัวช่วยระบาย MOMCB ฉลากส้ม ตัวช่วยเคลียร์ท้องที่ควรมีไว้ติดบ้าน